วันนี้เรามาต่อกันกับตอนที่ สอง กับซีซั่นที่ สอง ของซีรีส์ชุด Future Man สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel เรื่องราวของไอ้บักจอจะดำเนินต่อไปยังไง ถ้าใครยังไม่ได้ดูตอนก่อนๆก็ย้อนกลับไปดูกันก่อนได้ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่พร้อมกันแล้วก็ไปรับชมตอนต่อไปกันได้เลย วันต่อมาเราก็จะเห็นว่าไอ้บักวูฟหรือที่ตอนนี้ครอบครัวมันเรียกมันว่าทอสก็กำลังมีความสุขกับชีวิตในไทม์ไลน์ใหม่ เมียห้าลูกหนึ่งสนุกครื้นเครงกันเลยทีเดียว บักวูฟก็ใช้ชีวิตเป็นหัวหน้าครอบครัว ดูแลให้ความรักบรรดาเมียเมียทุกวันเฮียก็จะออกไปทำงาน ชีวิตดีดีผิดกับไอ้บักจอร์ดของเรา ที่หนีออกมาจากคุกห้องทดลอง แล้วก็เดินหลงอยู่ในทะเลทรายอันแห้งแล้งและร้อนระอุ ตีนกูจะพองจนหนาเป็นฟิปฟอบและอีห่าเอ้ยบักจอร์ดมองหาแหล่งน้ำให้แดกก็ไม่มีสักหยด พยายามหักต้นกระบองเพชรมาหวังว่าจะมีน้ำไหล แต่สงสัยพันนี้น้ำน้อยมีแต่เนื้อเฮียจอร์ดของเราก็เลยต้องคอแห้งต่อไป ตอนนั้นมันนึกได้อุ้ยใต้ดินน่าจะมีน้ำแต่จะเอามือขุดลงไปมือกูก็จะพอง นึกได้ก็จัดการฉี่หวังว่าจะกินปัสสาวะของตัวเอง แต่บักจอร์ดก็มัวแต่ลังเล จนฉี่ของเขานั้นซึมลงไปในทรายจนหมดอดแดก จะแหกดินขึ้นมากินตอนนี้ก็คงไม่ทันแล้ว กลับมาที่ทางแม่สาวไทเกอร์ของเราบ้าง เธอก็ได้เจอกับไทแอนลูกสาวของสตูผู้ที่เป็นเหมือนตัวตนของเธอในไทม์ไลน์นี้ แต่ดูเหมือนน้องไทแอนจะเป็นสาวที่เอาแต่ใจ แถมยังมีนิสัยประหลาดชอบแหกปากอยู่ตลอดเวลา น้องไทแอนเจอไทเกอร์ก็นึกว่าเธอเป็นร่างโคลนก็อยากจะผลักไสไล่ส่งไทเกอร์ให้ออกไป แต่ไอสตูก็แอบรักแม่สาวไทเกอร์ ก็เลยชวนเธอให้อยู่กินข้าวต่อด้วยกันสตูก็ได้เล่าเรื่องราวต่างๆ ระหว่างทานข้าว เรื่องราวของหมูหมากาไก่ว่าสูญพันธุ์ไปตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ระหว่างกินข้าวอีลูกเวรอย่างไทแอนก็มัวแต่เล่นเกม สตูก็ดุเธอและบอกให้เธอให้เกียรติแขกบ้าง ตอนนั้นไทแอนกับไทเกอร์ก็เริ่มทำความรู้จักกัน และดูเหมือนส่วนต่างๆของร่างกายทั้งสองคนจะมีอะไรที่เหมือนกันไปซะหมด ไทเกอร์ก็ได้เล่าเรื่องราวบางส่วนในการประจนภัยของเธอ บอกว่าเธอต้องฝ่าฟันมาแค่ไหนกับไอ้วูบักสตูได้ยินชื่อของไอ้วูก็เกิดอาการหึง อีลูกสาวอย่างไทแอนเห็นพ่อหึงก็รู้ได้ทันที ว่าพ่อของเธอนั้นแอบชอบแม่สาวไทเกอร์ เธอก็รู้สึกสะอิดสะเอียนที่รู้ว่าพ่ออยากจะโบ๊ะบ้ากับแม่สาวไทเกอร์ ทั้งๆที่รู้ว่าไทเกอร์กับไทแอนนั้นมีอะไรที่เหมือนกัน มีอะไรกับไทเกอร์ก็เหมือนมีอะไรกับลูกตัวเองแหวะอ้วกจะแตก อีน้องไทแอนรับไม่ได้ก็วิ่งหนีไป ทางด้านไอ้วูฟตอนนี้กิจการทำล้อของมัน ก็ดูเหมือนกำลังเจริญรุ่งเรืองไปได้สวย บักวูฟก็พยายามคิดไอเดียทางธุรกิจเพื่อกระตุ้นยอดขายในการขายล้อ บิวให้เหล่าชาวบ้านนั้นหันมาใช้รถเข็นสามล้อหรือสี่ล้อ ความต้องการล้อก็จะได้เพิ่มมากขึ้น ขายของเก่งขนาดนี้แม่ค้าร้านทำเกวียนก็เหมาล้อมันไปหมด กลับมาทางไอ้บักจอร์ดหิวน้ำจนสลบไปกลางทะเลทราย ตอนนั้นก็หูแว่วเหมือนว่าพระเจ้ามารับตัวกูแล้ว แต่ที่จริงแล้วมันหูตาฝาด เธอเป็นพวกค้ามนุษย์จากหมู่บ้านเดอะแน็ก เธอก็จัดการจับไอ้บักจอร์ดกลับไป ต่อมาพวกมันก็ถูกนำตัวมาถึงหมู่บ้าน และถูกบังคับให้กินเห็ดท่อ ถ้ากินแล้วขี้แตกก็แปลว่าเป็นมนุษย์ แต่ถ้าเป็นพวกไบโอติกนั้นกินแล้วก็จะไม่เป็นไร ตอนนั้นขณะที่ฝูงชนกำลังโห่ร้องด้วยความโกรธแค้น บักวูฟก็ได้แหวกวงเข้ามาท่ามกลางฝูงชน และได้เห็นว่าคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นก็คือไอ้บักจอร์ดทางด้านแม่สาวไทเกอร์ของเราตอนนี้ก็ดูเหมือนกำลังจะสับสน เพราะไม่รู้ว่าเธอควรเรียกที่ไหนว่าบ้านดี เพื่อนคนเดียวที่มีอย่างไอ้วูฟไทเกอร์ก็ยังดูเหมือนจะไม่กล้าบอก เรื่องที่เธอนั้นได้รับวัคซีนไบโอเทคเหมือนกัน ต่อมาวูฟก็ได้แอบมาพาจอร์ดหนีออกจากคุก และพาจอร์ดไปที่ร้านของเขาเล่าเรื่องราวของตัวเองในไทม์ไลน์นี้ให้ฟัง ว่าระดับอัวนี่มีเมียห้าลูกอีกหนึ่งและมันก็ดีใจที่ได้เจอกับบักจอร์ดอีกครั้งจอร์ดก็ถามว่าแล้วไทเกอร์นั้นอยู่ไหนวูฟก็บอกว่าตอนนี้เขาก็ไม่รู้เหมือนกันอีกอย่างตอนนี้เขาก็ต้องทำงานเลี้ยงครอบครัวจอร์ดเสนอไอเดียว่าเราต้องตามหาไทเกอร์เพื่อย้อนเวลากลับไปแก้ไขปัญหาในไทม์ไลน์นี้แต่วูฟก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกจอร์ดตอนนี้พวกเขานั้นปิดทางออกไว้หมดการจะมาที่นี่ได้ก็ต้องเจอกับอุโมงค์ลับพูดยังไม่ทันขาดคำไทเกอร์ก็โผล่มาแล้วก็บอกว่าดีใจที่ทั้งคู่นั้นยังไม่ตายไทเกอร์ก็ได้นำทางให้ทั้งสองคนนั้นหนีออกมาทั้งสามคนก็พยายามคลานหนีออกไปตามอุโมงค์ตอนนั้นบักจอร์ดก็บอกกับไทเกอร์ว่าก่อนที่เขาจะหนีออกมาได้เขาเห็นเครื่อง time machine ถูกขโมยไปแต่ไทเกอร์ก็ยืนยันว่าเธอฝังไว้ในที่ที่จะไม่มีใครหาพบตัดมาอีกทีอีไทเกอร์ก็ได้แต่ด่าตัวเองที่เห็นว่าเครื่อง time machine ตอนนี้ถูกขุดและขโมยไปซะแล้วไทเกอร์จึงบอกจอร์ดว่าเราต้องกลับไปที่ที่นายถูกจับตัวเพื่อไปเอา time machine กลับมาแต่บักจอร์ดก็จำไม่ค่อยได้ว่ากูออกมาจากรูไหนวะระหว่างเดินตามหารูบักจอร์ดก็บ่นว่าอดีตเราหยุดยั้งด็อกเตอร์โคนิตได้แล้วแต่ทำไมทำไมไอ้ด็อกเตอร์สตูถึงยังค้นพบวัคซีนไทเกอร์ไม่กล้าบอกว่าทั้งหมดนั้นเกิดจาก ดี เอ็น เอ ของเธอทางด้านไอ้วูฟก็เอาแต่บ่นถึงความสุขที่เขามีทั้งครอบครัวและเพื่อนๆอาศัยอยู่ใน The Next ไทเกอร์ได้ยินก็ไม่สบอารมณ์แถมยังบอกว่าพวกนั้นจำเราไม่ได้จะไปแคร์ทำไมทางด้านไทเกอร์ก็เล่าให้วูฟฟังว่าตอนนี้เธอไปอาศัยอยู่ในเมืองของพวกไบโอเทคไอ้วูฟก็ถามเป็นไงได้ฆ่าพวกมันบ้างไหมไทเกอร์ก็บอกกูจะไปฆ่าทำไมไบโอเทคนั้นต่างจากพวกไบโอติกในไทม์ไลน์นี้พวกเขาไม่ได้โหดร้ายพวกเขาแค่เตรียมตัวจะไปอาศัยอยู่บนดาวอังคารและด้วยความที่ทั้งสองเมืองนั้นไม่ถูกกันทำให้ไทเกอร์และวูฟเริ่มผิดใจกันเล็กน้อยระหว่างที่ทั้งสองคนถกเถียงกันอยู่นั้นบักจอร์ดก็รู้สึกว่าเหมือนแถวนี้มันคุ้นๆก็เดินแยกตัวออกไปคนเดียวและแล้วตอนนั้นมันก็โดนจับตัวไปวูฟกับไทเกอร์หันมาอีกทีไอ้บักจอร์ดมันก็ไม่อยู่แล้วไทเกอร์จึงสะกดรอยตามไปและได้พบกับทางเข้าถ้ำก่อนจะไปบวกกับพวกศัตรูไทเกอร์ก็บอกให้ไอ้วูฟมาชาร์จพลังออดออดให้กูหน่อยแต่ดูเหมือนตอนนี้บักวูฟจะเปลี่ยนไปแล้วเขาบอกว่าเขาชาร์จพลังออดออดให้เธอไม่ได้เพราะว่าเขาแต่งงานแล้วมีเมียตั้งห้าคนการชาร์จพลังตอนนี้ของเขาก็คือการ make love เขาจะทำมันเฉพาะกับคนที่เขารักเท่านั้นอยู่ดีๆมึงก็กลายเป็นคนโรแมนติกไทเกอร์ก็บอกกูรำคาญกูไปช่วยตัวเองก็ได้ตัดมาทางบักจอร์ดของเราบ้างมันก็ถูกพวกอีสาวอาเทนาจับตัวกลับมาแต่แล้วตอนที่จอร์จอยู่ในห้องขังนั้นเขาก็ได้เจอกับร่างโคลนนิ่งของตัวเองที่ดูเหมือนกำลังตื่นตระหนกและกลัวตายจอร์จก็บอกให้ร่างโคลนของมันนั้นใจเย็นๆจอร์จเรียกตัวเองว่าเจวันหรือจอร์จหนึ่งเขาก็พยายามถามร่างโคลนของเขาว่าพวกนั้นจะฆ่าเราทำไมไอ้ร่างโคลนก็เล่าให้ฟังว่าสมองของพวกเรานั้นคือสิ่งที่มันต้องการสมองของเราสามารถเปลี่ยนเป็นไวรัสและเอาไปอัปโหลดใส่ระบบของไอ้ด็อกเตอร์สตูได้และนั่นจะทำให้ทั้งระบบพังทลายตอนนั้นทั้งสองคนก็ช่วยกันวางแผนและพยายามหลบหนีออกมาแต่สุดท้ายก็จนมุมและต้องหนีไปคนละทางไอ้จอร์จนั้นวิ่งเข้าไปหลบในห้องห้องหนึ่งส่วนอีร่างโคลนนั้นก็ถูกจับตัวไปจอร์จหันหลังกลับมาดูในห้องก็พบว่าห้องนั้นเต็มไปด้วยศพร่างโคลนนิ่งของเขามันผลิตร่างโคลนนิ่งพวกนี้ขึ้นมาเพื่อทำการทดลองพยายามใช้สมองของจอร์จให้เป็นประโยชน์แต่จนถึงตอนนี้สมองของร่างโคลนพวกนี้ก็ยังไม่เป็นผลต่อมาไทเกอร์และวูฟก็แอบเข้ามาได้สำเร็จทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงร้องของจอร์จร่างโคลนก็ได้รีบวิ่งตามเสียงนั้นไป ทั้งคู่ก็ได้วิ่งเข้าไปช่วยจอร์จร่างโคลนไทเกอร์ได้เห็นว่าตัวการก็คืออีหมอยูนิคหรือที่เรารู้จักในฉายาอาเทนาทั้งสองคนพยายามพาจอร์จร่างโคลนหนีออกมาโดยที่พวกเขาไม่รู้เลยว่านี่มันคือโคลนนิ่งทั้งสองคนก็พยายามต่อสู้กับพวกเหล่าผู้คุมทางด้านจอร์จที่พยายามหนีออกมาก็ได้บังเอิญมาเจอกับเครื่องย้อนเวลาจอร์จแอบเข้าไปหยิบแต่ตอนนั้นอีอาเทนาก็โผล่มาบักจอร์จก็โชว์ความเป็นพระเอกโดนผู้หญิงกระทืบแล้วก็แย่งเครื่องไปได้อีกแล้วทางด้านวูฟก็ต้องมาเจอกับพี่ยักษ์ที่ดูเหมือนจะโหดแต่สุดท้ายก็โดนวูฟจัดการวูฟก็ปลิดชีพเขาด้วยความอ่อนโยนไม่เหมือนวูฟป่าเถื่อนคนเดิมจนไทเกอร์ก็งงว่ามึงเปลี่ยนไปมากตอนนั้นจอร์จร่างโคลนที่ทั้งสองคนช่วยมาก็ตายลงไปขณะที่กำลังจะไว้อาลัยไอ้จอร์จตัวจริงก็โผล่มาสุดท้ายทั้งสามคนก็ได้จัดการระเบิดฐานทัพของพวกมันไทเกอร์ก็บอกว่าเราต้องตามหาตัวอีอาเทนาแล้วก็เอาเครื่อง time machine กลับมาไม่อย่างนั้นพวกเราก็จะต้องติดอยู่ในไทม์ไลน์นี้ตลอดไปจอร์จก็บอกว่าไม่ต้องห่วงว่าเธอจะหนีไปไหนเพราะว่าเขาแอบขโมยเชื้อเพลิงของเครื่อง time machine มาแล้วจากนั้นวูฟก็ได้ชวนทั้งสองคนให้กลับไปอยู่ด้วยกันที่ The Next แต่ไทเกอร์ก็ปฏิเสธที่จะกลับไปกับไอ้วูฟเพราะว่าเธอยังต้องการจัดการกับอีอาเทนาวูฟก็พยายามบอกว่าเรื่องราวพวกนี้มันไม่เกี่ยวกับเราแล้วปล่อยเธอไปแล้วเราไปใช้ชีวิตกันดีกว่าไทเกอร์ก็ได้ให้เพจเจอร์เครื่องหนึ่งไว้กับจอร์จไว้ติดต่อกันจะได้กลับมาพบกันใหม่เธอก็ขอตัวกลับไปที่เดอะมอนต์เพื่อสืบหาเบาะแสกลับมาถึงเธอก็ไปค้นห้องของอีนางอาเทนาแล้วก็สังเกตเห็นว่าในห้องนั้นมีกล้องวงจรปิดทางด้านไอ้บักจอร์จก็มาอาศัยนอนในร้านของวูฟแต่โชคร้ายที่ตอนเช้าลูกน้องเขามาเจอเข้าทางด้าน อี เอ ไอ ด็อกเตอร์สตูก็มัวแต่อกหักที่สาวไทเกอร์จากไปไม่ลาสักคำอีลูกสาวไทแอนก็บอกดีแล้วที่เธอจากไปแต่อีน้องก็ดีใจได้ไม่นานสตูก็เห็นจากกล้องวงจรปิดว่าสาวไทเกอร์นั้นกลับมามันก็รีบแต่งตัวหล่อรอเธอพอมาถึงเธอก็ไล่ให้อีไทแอนไปเล่นข้างนอกแล้วก็บอกให้สตูนั้นเปิดกล้องวงจรปิดทุกตัวทางด้านบักวูฟพอมาถึงร้านก็ได้รู้ว่าอีลูกน้องของเขาได้จับบักจอส่งให้ตำรวจไปเรียบร้อยแล้ววูฟก็เริ่มรู้สึกว่าผู้คนในเมืองแห่งนี้มีความป่าเถื่อนและไร้ระเบียบบักจอก็ถูกส่งมาให้ทำงานทุบขยะเพราะว่าไอ้เมืองเดอะเน็กมันไม่ชอบเทคโนโลยีก็ต้องคอยทุบทำลายของไฮเทคต่างๆบักจอก็พยายามบอกว่ากูไม่ใช่คนจรจัดนะเว้ยฉันน่ะเป็นเพื่อนของไอ้วูฟแต่ผู้คุมก็ไม่ฟังบอกมึงรีบทุบๆไปมึงอย่าเรื่องมากส่วนทางพี่วูฟของเรานั้นต้องการความเปลี่ยนแปลงก็เลยตัดสินใจไปคุยกับนายพลไว้ผู้ที่เป็นคนปกครองเมืองแห่งนี้ไอ้วูฟก็บอกเราต้องการความเปลี่ยนแปลงต้องใส่ความคิดสร้างสรรค์ให้กับเมืองซะหน่อยตอนนี้ผู้คนไร้กฎระเบียบขี้ก็ขี้กลางถนนคุยไปคุยมานายพลคนนี้ก็ดูเหมือนจะขี้หงุดหงิดแล้วก็ชอบอารมณ์เสียอยู่เป็นประจำสุดท้ายวูฟก็สรุปได้ว่าไอ้นายพลคนนี้มันเป็นบ้าเมืองแห่งนี้ก็เลยทุเรศทุรังแบบนี้วูฟบอกท่านนายพลลงไปดูที่ถนนไหมจะได้รู้ว่าเมืองตอนนี้มันทุเรศขนาดไหนแต่อีนายพลบ้าก็นึกว่าไอ้วูฟท้ามันหนึ่งหนึ่งก็เลยเป่าแตรลั่นกองรบวูฟพยายามอธิบายแต่ก็ไม่ทันแล้วก็คนมันบ้าพูดอะไรไปก็ไม่เข้าใจสุดท้ายคนทั้งเมืองก็ได้รับรู้ว่าตอนนี้บักวูฟได้ท้าชนตำแหน่งเจ้าเมืองกับนายพลไว้อย่างไม่ตั้งใจทางด้านไทเกอร์ก็พยายามมาเตือนไอ้สตูว่าตอนนี้อาเทนากับกลุ่มวงกลมหัวแฉกที่นำโดยผู้นำปริศนาที่ชื่อว่าอาคิลิสกำลังจ้องจะทำร้ายนายตอนแรกสตูก็จะไม่ยอมเปิดกล้องวงจรปิดให้ไทเกอร์ดูแต่ไทเกอร์ก็บอกถ้ามึงไม่เปิดกูจะไปจากที่นี่แล้วไม่กลับมาเปิดให้ไวเลยสิจ้ารออะไร และเราก็จะเห็นว่าตอนนั้นอีไทแอนเหมือนจะอิจฉาอะไรบางอย่างทางด้านวูฟก็มาคุยกับจอร์ดบอกจอร์ดว่าให้รออีก สองสาม วันเขาจะต้องทำการประลองกับท่านนายพลถ้าเขาชนะเขาก็จะกลายเป็นผู้นำคนใหม่และสามารถช่วยบักจอร์ดออกมาได้แต่จอร์ดก็กลัวว่ากูอยู่ในนี้กูโดนฆ่าแน่ๆในนี้อันตรายแถมจะโดนฝ่ายตรงข้ามตามมาเก็บเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่วูฟก็บอกว่าตอนนี้กูทำอะไรไม่ได้จริงๆบักจอร์ดก็เลยต้องทนทำงานทุบขยะไปทุบก็โคตรช้าคนอื่นก็ต้องรอเพราะว่าถ้ามีคนไม่เสร็จทุกคนก็จะไม่ได้กินข้าวกว่าบักจอร์ดจะทุบเสร็จอาหารก็เย็นหมดแล้วพวกคนอื่นๆที่โดนจับมาทรมานก็เริ่มเหม็นหน้าไอ้บักจอร์ดจอร์ดก็เลยต้องไปนั่งแดกข้าวคนเดียวแดกไปคำนึงไอ้จอร์ดก็รู้สึกแปลกๆแล้วก็ถามพ่อครัวว่าในนี้มันมีถั่วหรือเปล่าเนี่ยพ่อครัวก็บอกว่านอกจากถั่วแล้วในนั้นไม่มีอย่างอื่นเลยชิบหายแล้วตอนนี้บักจอร์ดแพ้ถั่วจนหน้าบวมพยายามขอความช่วยเหลือแต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีใครเหลียวแลทางด้านสตูกับแม่สาวไทเกอร์ก็มาช่วยกันหาเบาะแสของพวกกบฏสตูเห็นว่าไทเกอร์ไม่ได้พักผ่อนมาหลายวันเขาก็ได้ให้เธอไปอาบน้ำในห้องเขาอีสตูก็ดีใจใหญ่เหมือนว่าความสัมพันธ์จะเริ่มพัฒนาทางด้านไอ้บักจอร์ดแพ้ถั่วจนสลบไปก็ต้องตื่นมาเพราะโดนคนอื่นๆนั้นขู่ฆ่าแล้วก็บอกว่าถ้าพรุ่งนี้มึงทำงานช้าอีกรับรองพวกกูจะเปลี่ยนจากทุบของมาทุบไข่มึงวันต่อมาบักจอร์ดเลยต้องสู้ตายแต่ระหว่างทำงานอยู่เขาก็ไปเจอกับหุ่นยนต์หมาน้อยสุดน่ารักบักจอร์ดก็แอบเอากลับมาที่ห้องและแล้วก็ถึงเวลาที่วูฟต้องประลองกับท่านนายพลในใจวูฟก็ไม่อยากทำคนแก่แต่แล้วตอนนั้นเราก็จะเห็นว่ามีพวกกบฏมันแอบเข้ามาและจะลอบสังหารวูฟแต่สุดท้ายมันก็ยิงพลาดไปโดนนายพลแทนวูฟก็รู้ว่ามีคนแอบยิงหน้าไม้มาใส่เขาแต่ตอนนี้เขาก็ตกกระไดพลอยโจรทางด้านไทเกอร์ก็โดนลอบสังหารเหมือนกันแต่ไม่ใช่จากพวกกบฏแต่เป็นอีน้องไทแอนขี้อิจฉาแต่ก็ทำอะไรไทเกอร์ของเราไม่ได้ทางด้านจอร์จก็โดนพวกกบฏตามมาลอบสังหารเหมือนกันแต่สุดท้ายก็ได้เหล่าเพื่อนๆของเขาช่วยไว้ไทเกอร์ก็บอกอีไทแอนว่าไม่ต้องห่วงอีกแป๊บเดียวกูก็จะไปแล้วอีหนูไทแอนก็ยิ้มร่าดีใจและสุดท้ายตอนนี้ไอ้บักวูฟก็ได้กลายเป็นเจ้าเมือง The Next สมใจบักวูฟจะพาบ้านเมืองไปทางไหนทั้งสามคนจะจัดการกับพวกกบฏวงกลมหัวแฉกได้หรือไม่ติดตามได้ในตอนต่อไปจากซีรีส์ชุด Future Man ถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแน่แกเรกันตาตานิฮาเมตามิกะระกายอารนิหัง มีสันโตมีโหสาเก่าริกันดาดอมีโฮมีฮอมีเฮสาตังมีกังสาตาโรฮามีรังระเกตาตังโรฮาการังเมตายตาสัพเกตาเตโรกาเมกาเตกาตาระกา